สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับซันอัศวินกับการรีวิวรถแต่งสุดเท่นะครับเดี๋ยววันนี้ผมมาพามาดูรถรุ่นอะไร แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ว่าข้างหลังผมเนี่ยเป็นรถรุ่นอะไร ก็อย่างที่เห็นผมอยู่ข้างหลังผมเลยนะครับ ก็จะเป็นรุ่น DBL ตัวสปอร์ตนะครับคันนี้พิเศษนะครับ wrap มาเลยทั้งคัน แล้วก็คันนี้แต่งแนวแบบออฟโรดนะครับแล้วก็ที่สำคัญยกมา 2 นิ้วนะครับแล้วก็ตัวโช้คเนี่ยเปลี่ยนมาหมดเลยนะครับแล้วก็ตัวปีกนกกันโคลงเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับอย่างแรกเลยมาดูกันเลยนะครับที่ด้านหน้าเปลี่ยนกระจังหน้านะครับให้ดูเท่แล้วก็ดูบึกบึนนะครับมาพร้อมกับโลโก้ม้านะครับตัวนี้เป็นม้าเล็กสีทองนะครับลูกค้าอยากจะได้เป็นม้าใหญ่สีเงิน หรือว่าม้าใหญ่สีทองอันนี้ก็บอกผมมาได้เลยนะครับแล้วก็นี่ครับตัวมาพร้อมกับกันชนด้านหน้านะครับกันชนด้านหน้าเนี่ยมีสติกเกอร์นะครับอันนี้เราสั่งตัดใหม่นะครับให้มันเป็นสีส้มให้มัน match กับตัว wrap สีส้มมานะครับอันนี้เขาเรียกว่าสีส้มสะท้อนแสงนะครับไปที่ไหนเนี่ยเท่แน่นอนนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับนี่เรายังติดอะคริลิกตรงฝากระโปรงหน้านะครับคำว่า Ranger ให้มันเหมือนตัว Stormtrak นะครับแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เลยมาใหม่นะครับแนวออฟโรดนะครับแนวออฟโรดต้องตัวนี้นะครับก็ตัวนี้จะเป็นคล้ายๆเหมือนตัวจมูกนะครับจะใช้งานไม่ได้จริงนะครับแต่แต่งให้ออกมาเป็นแนวแบบออฟโรดให้ดูแบบบึกบึนนะครับแล้วก็พาครับเดี๋ยวผมพามาดูด้านข้างตัวรถกันบ้างว่ารถคันนี้ใส่ล้ออะไรแล้วก็ตัวนี้ยก2นิ้วแล้วก็ใส่โช้คอะไรนะครับมาครับ นี่ครับมาเลยที่ล้อด้านข้างนะครับล้อด้านข้างเนี่ยเป็นขนาด 20 นิ้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ offset 24 นะครับแล้วก็ยังกลับมาพร้อมกับตัวนี้ครับตัวยาง 275 55 R20 นะครับแล้วก็ตัวยางเนี่ยเป็นแบรนด์ของCross Wing นะครับตัว AT นะครับนี่ที่หัวใจของเขาเลยนะครับตัวนี้นะครับตัวโช้ค monotube นะครับตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับปรับได้ถึง 5 ระดับเลยนะครับแล้วก็ยก 2 นิ้วนะครับใส่ก้อนหน้าหลังเลยแล้วก็มาพร้อมกับปีกนกกันโคลงนะครับเวลายกเนี่ยต้องติดตั้งทุกเคสนะครับตัวปีกนกนะครับก็ตัวนี้จะปรับองศาในเรื่องของล้อนะครับไม่ให้กินยางนะครับแล้วก็ตัว กันโคลงก็ต้องติดตั้งมาด้วยนะครับแล้วก็นี่ครับขาดไม่ได้เลยนะครับกระจังหน้าใส่ไปแล้วตัว กันชนด้านหน้าของวิกเตอร์ก็ใส่ไปแล้วคิ้วล้อก็ต้องใส่นะครับตัวนี้ตัวคิ้วล้อนะครับเป็นสีดำเงานะครับถ้าคุณลูกค้าอยากได้เป็นสีดำด้านก็สามารถติดตั้งได้นะครับบอกเลยว่าตัววิกเตอร์เนี่ยทำออกมาได้เท่ได้บึกบึนมากๆนะครับนี่แล้วก็นี่ครับ ที่ทำให้รถตัวดูบึกบึนอีกอย่างหนึ่งก็ตัวแผงกันกระแทกของตัววิกเตอร์นะครับบอกเลยว่าเวลาใส่ออกมาเนี่ยประตูด้านข้าง4บานเนี่ยดูครบมากๆนะฮะโอ้โหแล้วก็ยังมาพร้อมกับนี่ครับตัว TWI นะครับตัวนี้ TWI เนี่ยเมื่อเคสก่อนเนี่ยผมเคยส่งมอบไปลูกค้าเนี่ยเป็นตัวบันไดสีแดงสลับสีดำนะครับแต่คันนี้เป็นตัวบันไดสีดำอย่างเดียวนะครับแล้วที่สำคัญตัวไฟเนี่ยครับส่องด้านบนนะครับส่องขึ้นประตูนะครับไม่ได้ส่องลงพื้นเป็นตัว LED นะครับมีให้4จุดเลยซ้ายขวานะครับแล้วก็นี่ครับตัวสปอร์ตจะไม่มีราวหลังคาเหมือนตัวเจ้า Wildtrak นะครับแต่เรานะครับได้ทำการติดตั้งให้กับคุณลูกค้านะครับบอกเลยว่าตัวรถเนี่ยมันติดแล้วมันดูบึกบึนแล้วก็มันเท่มากๆเลยครับเหมาะสำหรับการแต่งแบบแนวออฟโรดเลยนี่จะขาดเป็นไปไม่ได้เลยนะครับก็ตัวบันไดข้างเป็นตัว TWI นะครับตัวนี้ก็ต้องเป็นตัว TWI นะครับผมบอกเลยว่าทำมาดีไซน์มาให้เป็นรังผึ้งแล้วก็ตัว roll bar ยาวนะครับ ที่สำคัญมีไฟด้านท้ายด้วยนะครับเป็นสปอตไลท์เวลาส่องสว่างแล้วก็เพิ่มไฟเบรกจุดที่3ให้กับคุณลูกค้าไปอีกนะครับแล้วก็นี่ครับนี่ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวไฟท้ายของเดิมๆนะครับเป็นรมดำของตัวสปอร์ตเนี่ยจะได้มาเป็นแบบไฟแบบ LED นะครับโหบอกเลยว่าเท่มากๆนี่แล้วก็ตัวนี้นะครับไม่เหมือนใครแล้วก็ดีไซน์ใหม่นะครับเป็นค่ายของตัว Victor นะครับบอกเลยว่าเท่มากๆนะครับเป็นตัวครอบด้านหลังนะครับหรือว่าคุณลูกค้าเนี่ยอยากจะได้เป็นตัวครอบแล้วเป็นฟอนต์แบบ FORD ก็มีนะครับอยากได้แบบไหนทักมาสอบถามทักมาพูดคุยกันได้แล้วก็ตัวนี้ครับเป็นตัวอักษรอะคริลิกนะครับไม่ว่าจะเป็นสีลูกค้าสั่งสีได้เลยนะครับถ้าสมมุติว่าสี standard ที่เราจะมีให้กับลูกค้านะครับส่วนมากจะเป็นสีดำแล้วก็สีแดงนะครับแต่ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นสีเดียวกับตัวรถหรือว่าสีที่คุณลูกค้าชอบนะครับก็บอกเรามาได้เดี๋ยวเราสั่งทางโรงงานแล้วก็เขาก็ฉีดพลาสติกให้นะครับนี่บอกเลยว่าด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ตัว roll bar ไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูตัว TWI อีกหนึ่งชิ้นที่ผมอยากนำเสนอนะครับ ตัวนี้นะครับทำออกมาได้ดีมากๆเพราะอะไรเพราะนี่ครับมีห่วงลากนะครับไม่พอนะครับตัวนี้ก็ยังมีตัวห่วงลากอีก2จุดช่วยนะครับบอกเลยว่าตัวเดียวฝั่งนี้ไม่พอเอาไปอีกตัวหนึ่งหรือจะตัวนู้นอีกซ้ายขวานะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับมีทำมาเป็นตัวลากเรือให้ด้วยนะครับคือมีไว้ดีกว่านะครับในกรณีที่เรามีแล้วไม่ได้ใช้เนี่ยไม่เป็นไรแต่ถ้าอยากจะใช้แล้วไม่มีเนี่ยอันนี้เป็นปัญหานะครับตัว TWI เนี่ยเขาก็ได้ทำขึ้นมานะครับบอกเลยว่าคันนี้แต่งออกมาเนี่ยผมบอกเลยว่าให้เป็นตัวแต่งออฟโรดที่จัดเต็มแล้วก็ครบมากๆนะครับไม่มีจุดไหนที่รถคันนี้แต่งเป็นแนวออฟโรดและขาดไปนะครับแม้กระทั่งตัวล้อนะครับหรือแม้กระทั่งตัวยก2นิ้วแล้วก็ตัวโช้คเนี่ยเป็นแบบ monotube นะครับของแบรนด์ Profender นะครับบอกเลยว่าเท่มากๆนะครับแล้วถ้าใครนะครับที่อยากจะแต่งแบบนี้อยากจะ wrap สีแบบนี้แล้วก็มีอะไรอยากจะแนะนำว่าเอ้ยพี่ผมไม่เอาตัวนี้ได้ไหมผมเปลี่ยนเป็นตัวนี้ได้ไหมก็ทักมาสอบถามทักมาพูดคุยได้นะครับช่องทางการติดต่อนะครับ083นะครับ782 6974หรือจะทักมาที่ Line ID Sun ก็ได้นะครับ S สิงคโปร์ตัวใหญ่นะครับแล้วก็ UNDAY แล้วก็เลข6 4ตัวครับแล้วก็คุณลูกค้านะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับอยากจะมาออกรถกับซันอัศวินนะครับตัวซันเนี่ยอยู่ที่ Ford RMA สาขาพระราม 5 นะครับของเรานะครับมีทีมงานออนไลน์นะครับคุณลูกค้าเนี่ยจองเข้ามาที่บริษัท RMA ที่ซันอยู่นะครับแล้วก็ ตัวอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไกลๆนะครับ เราก็มีไฟแนนซ์เนี่ยไปเซ็นเอกสารให้ถึงที่บ้าน หรือถือที่ทำงานคุณลูกค้าได้เลยนะครับ ผลอนุมัติเสร็จเนี่ยเราก็มาคุยกันเรื่องแต่งนะครับผมแล้วก็ลูกค้าเนี่ยจะให้ผมเอารถไปส่งให้ หรือคุณลูกค้าจะขึ้นมารับรถเองก็ได้นะครับ สะดวกสบายไม่ต้องเข้ามาที่สาขาเพื่อเซ็นเอกสารของสัญญาไฟแนนซ์นะครับ ถ้ายังไงวันนี้ซันอัศวินขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม